สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ถ้าเป็นแบบนี้จะกลายเป็นเกลียดกัน เจนนี่ยิวเคลียร์ใจ สามีไม่ตลกด้วยตอบชัดจะเลิกไหม จากกรณีสามีหึงเดือดเจนนี่รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่คุณสามีอย่างยิวฉัตรมงคลหึงเดือดเจนนี่กลางไลฟ์สด ปมพูดถึงนุกธนดลทำเอายิวปาของใส่หน้าเจนนี่เลยกลางไลฟ์และออกอาการโกรธแรงไม่ตลกด้วยจนเดินออกไป โดยเจนนี่พูดถึงนุกที่หอมแก้มยิวสามี ด้านเจนนี่เลยบอกว่าได้พูดแกล้งว่านุกอย่าทำแบบนั้นมีอะไรมาลงที่ฉัน ปกติก็พูดได้หรือว่าสวยเหรอก็เลยหึง ชิบหายแล้วพรุ่งนี้เต็ม TikTok ยิวหึงเจนนี่งานเข้าแล้ว ก่อนจะมีดราม่าต่างๆ นานา ทั้งห่วงเจนนี่ง้อยิวได้หรือยัง ดีกันหรือยัง บางก็ดราม่ายิวทำรุนแรงปาของใส่เจนนี่ภรรยากลางไลฟ์ปมหึงนุกธนดลเป็นต้น งานนี้ก็มีการเคลียร์ใจเจนนี่กับยิวจับเข่าคุย โดยเจนนี่ขอโทษยิวอีกรอบพร้อมทั้งยอมรับผิดว่าเราไม่ควรพูดแบบนั้นต่อหน้าคนเยอะๆ และมันทำให้ตัวเองเสียความรู้สึกเสียหน้า เขาพูดพล่อยๆ เขาไม่ทันคิด เขาขอโทษ เขาขอโทษตัวเองตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อกี้เขาก็ขอโทษ ยิวก็บอกว่าอยากให้พูดแบบนี้กับเขาไม่เฉพาะในไลฟ์เพราะเขาไม่อินการพูดหน้าไลฟ์เพราะหน้าไลฟ์เราไม่ได้เป็นตัวเราจริงๆ เจนนี่อธิบายว่าถามพวกนี้คนในไลฟ์เขาควรจะนิ่งไหม พวกนี้ก็บอกว่าขอโทษแล้วก็นิ่ง เดินขึ้นไปทำมึนๆแล้วก็ไปนอนซะ พรุ่งนี้ก็ดีขึ้น แต่มันก็ไม่ดีขึ้น ยิวเปิดใจตอนหนึ่งว่าไม่ได้ทำผิดมันดีอยู่แล้ว แค่ว่าเขาต้องการเวลา ลูกต้องการเวลา ลิลลี่น้องเจนนี่ก็สนับสนุนพี่เขย บอกพี่สาวว่าไปเที่ยวบ้างหยุดไลฟ์บ้าง ทั้งนี้ยิวยังเผยอีกว่าไม่ต้องไปเที่ยวก็ได้ แค่อยู่บ้านทำของกินกัน แบบนี้ก็มีความสุข แถมลิลลี่ต้องมาช่วยโค้ชให้พี่สาวอีกแรงให้หยุดไลฟ์บ้าง โดยยิวบอกอีกว่าเหมือนถามว่าผมจะเลิกกับเจนนี่ไหม ผมจะไม่เลิกกับเจนนี่ เพราะผมรักเจนนี่และลูกมาก ผมไม่อยากให้ลูกขาดแม่ ไม่อยากให้ลูกขาดความอบอุ่น แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะกัดกินความรู้สึกไปเรื่อยๆ และจนมันรู้สึกว่ามันจะกลายเป็นเกลียดกันจริงๆ เกลียดกันและจำทน ผมเลยพยายามพูดแบบนี้กับเจน หลังเคลียร์ใจเจนนี่สุดกลั้นน้ำตาปล่อยโฮ โดยยิวเช็ดน้ำตาปลอบว่า ถ้าตัวเองทำงานน้อยลง ตัวเองจะมีเวลาโฟกัสครอบครัว ตัวเองจะเข้าใจมากกว่านี้ เขาบอกแค่นี้พอ เจนนี่ร่ำไห้เผยความรู้สึกเช่นกันว่า มันอาจจะยังเยอะไปในความคิดตัวเอง แต่เหมือนที่ผ่านมาเขาก็คิดว่าเขาก็ลดลงมาเยอะ คอนเสิร์ตเขาก็ปฏิเสธไปเยอะมาก เขาก็พยายาม แต่มันก็ยังไม่ดีพอ ก่อนทั้งคู่จะกอดกันเคลียร์ใจกลับมารักกันเหมือนเดิม ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ